มีใครเป็นหนี้สินอยู่ไหมครับตอนนี้ครับ ที่มานี่ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง หากเป็นหนี้ครับหนี้เสีย 200,000 บาทจ่าย 10% ตัดจบปิดได้เลยครับพี่น้องครับ สูงอายุเยอะไหมครับที่นี่ เยอะเหมือนกันกลุ่มเดียวกันนะครับ หากสูงอายุ 100,000 บาทหนี้เสียไม่ต้องจ่ายตัดจบปิดได้เลยครับพี่น้องวันนี้เลือกพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกัน และทำให้อุบลมีความสุขครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอุบลทุกท่านครับยศชนันมาหาพ่อแม่พี่น้องมากราบคารวะถึงที่แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ การที่เราทำการเมือง การที่เป็นนักการเมือง สิ่งสำคัญที่สุดในหัวใจคือความกตัญญูรู้คุณครับพี่น้องครับ และนี่คือสิ่งที่ผมมาในวันนี้ ถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ก็ไม่มีไทยรักไทย และไม่มีเพื่อไทยวันนี้ขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้อง ด้วยความกตัญญูรู้คุณครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ แน่นอนครับวันนี้ผมมาเพื่อที่จะเน้นย้ำว่า นี่คือตีเล็ก ผู้สมัครที่พวกเรา คิดว่าเขาสามารถที่จะส่งมอบนโยบายทุกอย่างของพรรคเพื่อไทย ตีเล็กคนเดียวเท่านั้นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อุบลมีหลายอย่างที่สวยงามมากวันนี้ มีแหล่งศิลปะวัฒนธรรม มีสถานที่ท่องเที่ยว มีองค์ความรู้ใหม่ๆ มากมายนักครับพ่อแม่พี่น้อง และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดวิสัยทัศน์ของอุบล และผมขอเพิ่มเติมเข้าไป อุบลต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับพี่น้องครับ และวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ผมกับตีเล็กจะเปลี่ยนแปลงความหวังความฝันของพ่อแม่พี่น้องอุบลให้เป็นความจริงครับพี่น้องครับ ขอสนับสนุนตีเล็กเบอร์ ตีเล็กเบอร์ ยศชนันเบอร์ โอ้พี่น้องตบมือพร้อมเพรียงกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับ พี่น้องครับ เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ยังไงวันนี้ หากหลายคนยังเป็นหนี้ มีใครเป็นหนี้สินอยู่ไหมครับตอนนี้ครับ ที่มานี่ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง หากเป็นหนี้ครับหนี้เสีย 200,000 บาทจ่าย 10% ตัดจบปิดได้เลยครับพี่น้องครับ สูงอายุเยอะไหมครับที่นี่ เยอะเหมือนกันกลุ่มเดียวกันนะครับ หากสูงอายุ 100,000 บาทหนี้เสียไม่ต้องจ่ายตัดจบปิดได้เลยครับพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรมีไหมครับตรงนี้ กลุ่มเดิมนะครับ พี่น้องพักชำระหนี้เกษตรกรนะครับวงเงิน 500,000 บาท 3 ปีติดต่อกันครับพี่น้องครับ พี่น้องนอกจากนี้สิ่งที่เราพยายามแก้ปัญหาไม่ใช่แก้หนี้อย่างเดียว แต่ต้องแก้แบบครบวงจร วันนี้นอกจากแก้หนี้แล้ว ลดรายจ่ายต่อเนื่องค่าไฟ 3.70 บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับ